คาถามหาลาภหลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก จังหวัดอยุธยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม Sambujjhitā ca saccāni kerassa พระพุทธ jitā sabbaso guṇavibhāsampatto naruttamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambujjhitā ca saccāni kerassa พระพุทธ jitā sabbaso guṇavibhāsampatto naruttamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me.